สวัสดีครับผมวันนี้นะครับจะพาไปชมบรรยากาศการจัดส่งปลาที่บ้านลูกค้านะครับอีกแล้วนะครับ ซึ่งบ่อนี้เป็นลูกค้าที่เคยซื้อปลาจากผมไปแล้วนะครับ น่าจะไม่กี่อาทิตย์ที่แล้วครับและ ก็ได้กลับมาจกปลาใหม่อีกเพิ่มอีกสองตัวนะครับ เป็นฮิอุสริสองตัวนี้นะครับ ซึ่งลูกค้าก็ให้ทำการกักโรคนะครับแล้วก็ให้ทำการไปจัดส่งที่บ้านลูกค้านะครับ และในวันนี้นะครับนอกจาก ดูบรรยากาศการจัดส่งปลานะครับ จะมาบอกเล่าเก้าสิบครับว่าปลาในร้านของผมนี้ให้กินอาหารยี่ห้ออะไรนะครับ ให้กินอาหารอะไรดีกว่า ไม่บอกยี่ห้อเพราะเพราะว่าไม่ได้สปอนเซอร์ <laughs> พี่น้องๆหลายท่านครับสอบถามเข้ามานะครับว่าผมใช้อาหารอะไรอยู่ให้ปลากินอะไรให้ อาหารกี่มื้อนะครับ โดยปกตินะครับที่ฟาร์มนะครับจะให้ปลากินอาหารสามเวลาครับเช้าเที่ยงเย็นนะครับถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะมีเพิ่ม มื้อเข้าไปอีกนะครับถ้าเกิดว่า มีจังหวะมีโอกาสอะไรเงี้ยครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็พื้นฐานก็ประมาณนะครับเช้าเที่ยงเย็น ในส่วนของอาหารนั้นก็จะเป็นเกรด ในท้องตลาดก็น่าจะประมาณเกรดกลางๆครับไม่ได้เป็นเกรดที่สูงมากอะไรนะครับเพราะว่า เราก็ต้องมีการ save ต้นทุนนะครับเพราะในแต่ละวันนั้นปลากินอาหารค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจากว่าเรามีปลาเยอะ แล้วก็อาหาร ยี่ห้อนี้นะครับผมใช้มาตั้งแต่แรกเลยครับจนทุกวันนี้นะครับก็คือปลาทุกตัวครับปลาทุกตัวในร้านนี่คือกินอาหารยี่ห้อนี้หมดเลยไม่ได้มีเอายี่ห้ออื่นมาผสมแล้วก็รวมไปถึง สูตรที่ให้นะครับก็คือเป็นสูตรน่าจะถูกที่สุดของยี่ห้อนี้แล้วมั้งก็คือ Staple นะครับ เดี๋ยวเอาตัวอย่างปลาที่กินอาหารนี้มาให้ดูนะครับตัวนี้เป็นตัวเป็นปลาโทไซนะครับเป็นโทไซจากซาไกที่เข้ามาล็อตแรกๆเลยครับที่เข้ามาล็อตแรกของ ของโทไซ ล่าสุดนะครับซึ่งคุณภาพสีแดงก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับผิวก็ยังขาวเหมือนเดิม แล้วก็ ผมว่าก็อวบอ้วนนะ ในส่วนของชวาสองตัวนี้นะครับเป็นปลาที่ผมเลี้ยงตั้งแต่โตไซเลยเข้ามาตั้งแต่โทไซปีที่แล้วนะครับและตอนนี้เป็นอายุนิสัยแล้ว ก็สีก็ประมาณนี้ครับเป็นปลาเพศเมียทั้งสองตัวนะครับ กินอาหารยี่ห้อนี้ มาโดยตลอด ตั้งแต่ปีที่แล้วจนมาปีนี้นะครับหมายถึงว่าตั้งแต่นำตั้งแต่นำเข้ามาครับจนเขามีอายุ เข้าสู่สองปี ชวาตัวนี้ก็เช่นกันครับ กินอาหารยี่ห้อนี้เหมือนกันทุกตัวโทนสีก็จะประมาณนี้ครับ เป็นปลาเพศเมียนะครับ รวมไปถึงโชวะตัวนี้ด้วยครับ นี่ครับคือ อันนี้ให้ดูเรื่องของผิวเรื่องของสีนะครับ ว่ากินอาหารตัวนี้มันได้ประมาณไหนก็ได้ประมาณนี้ครับ ในส่วนของยี่ห้อผมไม่ขอบอกนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะครับ <laughs> เจ้าของผลิตภัณฑ์นะครับ ถ้าดูอยู่นะครับ ต้องเข้าแล้วครับ สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วครับ ให้พี่ๆน้องๆดูเป็น ตัวหน้าหน้าผลิตภัณฑ์แล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับน่าคิดว่าน่าจะทราบกันดีแล้วว่าเป็นยี่ห้ออะไร พูดถึงว่าการเจริญเติบโตดีหรือเปล่า เมื่อกินอาหารยี่ห้อนี้ครับ ก็ต้องเอา Silver Fox ตัวนี้มาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เพราะว่าเป็นปลาที่ผม เลี้ยงเองนะครับ จากคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่วัดไซส์เขาตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับ
แปดสิบห้า
คือวัดไซส์เพื่อที่จะส่งเข้างานประกวด
ห้าเซน
ที่เพิ่งมี ล่าสุด เมื่อปีที่แล้วนะครับ ได้ แปดสิบห้า เซน
แปดสิบห้าครับ
ผ่านมา แปด เดือนครับ ก็เป็นสภาพนี้ครับ ก็ไม่รู้ว่าจะใหญ่ขึ้นหรือเปล่า แต่ว่าดูด้วยสายตานั้นคือ volume ปลาเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือความกว้างของ body นั้นเพิ่มขึ้นนะครับ หัวกะโหลกก็ดูใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะยาวขึ้นด้วย แต่ว่าไม่รู้ว่าจะยาวขึ้นขนาดไหน เดี๋ยวต้อง มาลองวัดไซส์ดูครับ พอลองจับมาวัดไซส์นะครับ ก็ตกใจเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ปลาพุ่งทะยานไปสู่ เก้าสิบ เซนแล้วครับ เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด ด้วยซ้ำครับ แล้วก็เดี๋ยวปลาตัวนี้จะมีพัฒนาการยังไง เรามาติดตามกันต่อไปครับว่าจะถึง เก้าสิบห้า เซนในอีก แปด เดือนข้างหน้าหรือเปล่า ได้เวลาจะส่งปลาให้ลูกค้าแล้วครับ หลังจากที่ทำการกักโรคปลาให้ลูกค้าครบโดสนะครับ การกักโรคผมก็คือควบคุมแบคทีเรียนะครับ แล้วก็เรื่องของปรสิต เมื่อตรวจเช็คดูแล้วพร้อมก็ออกเดินทางกันครับ บ้านลูกค้าอยู่ไม่ไกลจากฟาร์มผมนะครับ อยู่แถวรังสิตนะครับ หาบ้านลูกค้าก่อนนะครับ หลังไหนเอ่ย
ตรงไป ขับ
ตรงไป
นี่มี navigator ส่วนตัวเลยครับ ถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยครับ จะบอกว่าบ้านก็ไม่เชิงนะครับ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้ลูกค้านั้นสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ ให้เป็นสวนผักนะครับ คือลูกค้ามีความชื่นชอบในการปลูก พืชผักนะครับ ก็เลยสร้างสถานที่แห่งนี้ขึ้นมาโดยมีบ่อปลาคาร์ฟ อยู่ด้วยนะครับ
ร้านทอง
เป็นร้านทอง คิดดูแล้วกันครับ เจ้าของร้านทองครับ ปลูกผักทานเอง
ไม่ใช่งกนะ
<laughs> เดี๋ยวเราไปปล่อยปลาครับ นี่ครับ แปลงผัก แปลงผักสวนครัวของเจ้าของร้านทองนะครับ สุดยอดครับ ปลูกผักทานเอง เดี๋ยวไว้ตรงนี้เสร็จอาจจะได้มาส่งปลาใหม่อีกสักรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายภาพสวยๆกันทีหลัง แต่ตอนนี้ปล่อยปลาก่อนครับ ไอ้เนี่ยนะครับที่เป็นกระจกเนี่ยครับ
ใช่ ที่ว่าลงผักแต่ว่าไม่ชอบให้เหมือนคนอื่นไง สร้างเองเลย
ลง ลงผักไฮโซมากอะ ลงผักอะไรนะครับนั่น ผักผักอะไรนะครับ
ลงผักใบอ่อนสลัด
พวกสลัด นี่นะครับ เจ้าของบ้านนะครับ รวยมากแต่ว่าปลูกผักกินเองนะครับ <laughs>
สาธุค่ะ
รวยเขารวยเพราะว่าเขาปลูกกินเองนี่แหละครับเขาไม่ซื้อครับ <laughs> ก็เลยรวย ใช่ว่าเป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้ ชอบปลูกอะไรอย่างนี้ ก่อนหน้านี้นะครับ ลูกค้าได้มาซื้อปลากับผมไปเก้าตัวนะครับ ที่มาลงบ่อนี้ครับ พอมาเห็นปลาวันนี้ก็ตกใจครับโหปลาเต็มบ่อเลยไม่รู้มาจากไหน สอบถามก็บอกว่ามีเพื่อนฝูงเอามาให้นะครับ เยอะแยะมากมาย แล้วก็เดี๋ยววันนี้เพิ่มสมาชิกอีกสองตัวครับ ระหว่างที่กำลังถ่ายบรรยากาศต่างๆไปนะครับ ก็ไม่ทันได้มองครับ หันไปอีกทีลูกค้า โยนอาหารให้ปลานะครับ <laughs> จะห้ามก็ไม่ทันครับ จริงๆการมาลงปลาแบบนี้ ยังไม่ควรให้อาหารปลานะครับ ควรจะ รักษาคุณภาพน้ำก่อน เพราะว่ามันเนื่องจากว่ามีปลาใหม่มากลัวเรื่องของการที่จะมีการแลกเชื้อแบคทีเรียกันนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ให้ไปแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นก็ ล้นน้ำเอาแล้วกันครับ
ตัวที่เอาให้อ่ะ อ้วนแบบโอ๊ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บใหญ่อ่ะ
หลังจากแช่ถุงนะครับ ปรับอุณหภูมิ ให้น้ำในถุง ปลานะครับ เท่ากับน้ำที่อยู่ในบ่อ ก็ทำการปล่อยปลานะครับ ก่อนหน้านี้เคยมาปล่อยที่บ่อนี้ไปแล้วนะครับ เก้าตัวนะครับ ให้เขาว่ายไป
ก็มองทุกวันรู้สึกมันขาดสีอะไร
แล้วมีสองตัวสุดท้ายด้วยนะ
ก็นั่นแหละก็เลยวิ่งไปดู
หมดแล้วหมดเลย
เลยวิ่งไปดู นี่แหละที่อยากได้
โอซริชิโรดะ สองตัวสุดท้ายในฟาร์มแล้วครับ หมดแล้ว
ไม่เอามาทิ้งนะเนี่ย
ไม่มีแล้วครับ
หายากเหรอ แข็งแข็งอ่ะต้นไม้
ครับ
ถ้าเขาบอกว่ามันมีบางคนบอกว่าโดนแดดเยอะอย่างเงี้ยตะไคร่ขึ้นเยอะ
อ่าฮะ
ไม่ดีใช่ไหม
ดีสิครับ ตะไคร่กับบ่อปลาคาร์ฟ เป็นสิ่งที่เราต้องการครับ ตะไคร่เป็นสิ่งที่เราต้องการ
แล้วทำไม บางคนเขาปิดร่มหมดเลยอ่ะ
อะไรคือไม่อยากให้ฝนลง
เรากลัวมันตาย
ตัวน้ำฝนใช่ครับ เพราะว่าปลาที่โดนฝนส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหา จะดูแลยากเลยครับ แต่จริงๆแล้วถ้าระบบเราได้มันมันได้หมดแหละครับ
ระบบ
ระบบกรองครับ
อ๋อ ยังไม่ได้
เดี๋ยว เราให้สถานที่แห่งนี้เสร็จสวยงามก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาจัดส่งปลาให้ลูกค้าอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นตันโจที่ติดค้างลูกค้าไว้นะครับ ลูกค้าอยากจะได้ตันโจอีกหนึ่งตัว ก็เดี๋ยวพอสวนตัวนี้เสร็จเรียบร้อยสวยงาม เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีครับ ช่วงนี้นะครับฝนตก อยู่ๆนะครับ จากร้อนๆจัดๆเลยก็ฝนก็เทลงมาแบบกระหน่ำนะครับ ซึ่ง สภาวะแบบนี้นะครับ เป็นสิ่งที่เราต้องควรพึงระวังนะครับ ควรหมั่นสังเกตอาการปลา แล้วก็ จะต้องควบคุมคุณภาพน้ำให้ดีที่สุดนะครับ เพราะ อาจทำให้ปลาป่วยได้นะครับ thai carp นะครับ เป็นร้านจำหน่ายปลาคาร์ฟนำเข้านะครับ ตั้งอยู่ในซอย สี่สิบ ถนนรังสิตนครนายกนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามนะครับ จะให้เปิดบ่อใหม่ จะให้จัดเซตปลา หรือจะหาปลาตามงบประมาณที่สนใจติดต่อสอบถามได้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะพาไปชมอะไรติดตามชมได้ครับ แต่ที่แน่ๆมี คิวที่จะต้องไปส่งปลาบ้านลูกค้าอยู่ท่านหนึ่งครับ สวยงามอลังการแน่นอนครับ ติดตามชมได้ครับ